ฮัลโหลครับวันนี้มาอยู่ในเกม Depth นะฮะ ก็ตอนแรกก็อยากได้ฉลามแหละ แม่งรอนานเหี้ย
รอคิวผ่านไป10 นาทียังเหมือนเดิม
เออ มาเล่นคนดีกว่ามาโอเคมันจะเลือกได้ทั้งฉลามทั้งคนนะเดี๋ยววันนี้เป็นคนก่อนละกันเดี๋ยวฉลามเอาไว้คลิปหน้าครับ ไปเลย
โอเคครับ ชาลีเล่นตัวชาลี
มาครับผม จัดไปได้เล่นสักทีหลังจากที่รอโคตรนาน อะไรมันเล่นตัวอะไร
เล่นชาลีครับผม
เชลลี่นี่น่าจะเป็นตัวไหนวะ
ชาลีตัวผู้หญิงชุดดำ
อ๋อ ชุดดำนะ
อ่า
กูเล่นตัวผู้ชายขาสั้นเยเดลมีลายสักด้วย กดไป
โอเคจัดไปตัวนี้เลยแล้วกัน
กูเอาปืนแรกนี่ปืนแรก
Ready
ไปอัปเกรดด้วยอัปเกรดด้วยกูอะไร อัปเกรด
เล่น P11 Pistol มึงเล่นปืนไหนอ่ะ
กดแล้วกดแล้ว เราสู้3นะเกมนี้มีบอท1ตัว
โอเคหลุดไปมิสเตอร์ซูหลุดไป
แต่ว่าไม่โชว์ ไอ้เชี่ยนี่ปืนหรือตะเกียบเนี่ยไอ้สัส
ไหนไหน ไหน ทำไมกูอยู่ตรงกลางตลอดเลยนี่ไหนมึงเนี่ย
นี่กูนี่กูนี่กูนี่
นี่เหรอ สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
หน้ายิงทิ้งมากเลย
อ่ะอธิบายระบบเกมก็คือเราเป็นนักประดาน้ำที่มาล่าสมบัติในท้องทะเลนี้
ถูกต้อง
หน้าที่ของเราคือหาสมบัติแล้วก็นำไปส่งเจ้าเครื่องสตีฟนี่เอง
ไปดิไปดิ สตีฟมันคือสตีฟเราก็หาสมบัติเนี่ยตามพื้นเนี่ยเห็นไหมมีมงกุฎด้วยไอ้เหี้ยอย่าแหลกดิ
อ่า
โอเค เนี่ยมงกุฎเสร็จใช่ป่ะแล้วครับเฮ้ยไอ้เหี้ยโดน
มันมาเร็วจังวะไหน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 
กูคนแรกเลยไอ้สัตว์กูคนแรกเลย
เปิดสิ่งแล้วเหรอ
เย็ดเค
มาเร็วแท้วะ
กูคนแรกเลยว่าเดี๋ยว นี่ครับผมมันต้องอยู่มุมตรงนี้มันจะได้ไม่โดน ตามมุม แต่นี้ค่อนข้างเสียเปรียบนะแม่งโล่งนะ
ไหนเอ่ยไหนเอ่ย What the fuck มันพยายามพังประตูอะ
เฮ้ยพังแล้วมันพัง
เข้ามาแล้ว
ยิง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 ไอ้กูก็ได้คิว
ยัดเลย ยัดยัดยัดก่อนเลย
ไอ้สัตว์เอาบอกเอาบอก
เฮ้ยอยากปรับเมาส์อ่ะเมาส์ช้าช้า
เดี๋ยวเล่นก่อนเล่นก่อน ไหนมันอยู่ไหนมันอยู่ไหนสัตว์ อยู่ไหนเฮ้ยมาแล้วมันโฉบเพื่อนเราไปแล้ว
ปล่อยมันไม่มันไม่ได้ฉกกูถือโอเค
ไอ้เหี้ยมันโฉบเพื่อนเราไปฆ่าแล้วเพื่อนไอ้เหี้ยนี่ก็เลือดแตก
เฮ้ยมาหากูแล้วโอ้โหเลือดแม่
ยิงยิงไอ้เหี้ยยิง
เลือดอย่างแน่น
สวย สวยสวย
โอ้โอ้
มีดมึงคมเหมือนกันนะ
โอ้โอ้ยโอ้ยมึงดูเลือดกูเลือดเลือดขนาดนี้
ไอ้เหี้ย เฮ้ยเสียงอะไรอะ
ไม่รู้กูมุดแล้ว
ไม่เสียงแมวน้ำ ไหนอะมาจากไหนวะเฮ้ยนู่นไปแล้วมันไปอีกแล้ว เชี่ยมันไปอีกแล้ว
อย่าเพิ่งปะทะอย่าเพิ่งปะทะเราไม่มีเรดาร์เราไม่มีบอมเลยไม่ได้บายมา
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น ไปแล้วกำลังไปต่อแล้ว
แวร์อาร์เมนโอ๊ย
ไอ้เชี่ยอยู่ไหนวะ
เรียบร้อย
อยู่ไหนวะ
ข้างใต้ข้างใต้เรามันเข้ามาทางข้างใต้มันอยู่เป็น
เฮ้ยมาแล้วมาแล้วข้างหลังเราข้างหลังเรา ข้างหลังเรา
โอเค
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยอย่ายิงมึงอย่าอย่าอย่า
ยัดเลยต้องยัดแล้วต้องยัดแล้ว
อย่า นี่ไง headshot ไอ้สัส
เสร็จไปหนึ่งเสร็จไปหนึ่งเสร็จไปหนึ่ง
เอาบอก ไอ้เหี้ยกูเนี่ย
เครื่องกูอยู่ไหน
กูเล่น CS มาคุย
ไอ้เหี้ยเสียกูโดนยิงกว่านี้เยอะ
กูเล่น CS มา แอบมุมกูแอบมุม
ถ้าเกมนี้เป็นเสียพวกมึงไม่ได้กัดกูหรอกไอ้สัตว์
ไอ้สัสพวกมึงฆ่ากูได้แล้ว
กูโดนยิงตายก่อน
<laughs> กูตายกันเองไอ้เหี้ยกูตายง่าย หลบมุมเพื่อนหลบมุมหลบมุม
มุมไหนไอ้เหี้ยกูตกไปบูแล้วเนี่ย
มาแล้วมาแล้วมาแล้วมันมาแล้ว เปลี่ยนปืนก่อนเปลี่ยนลูกก่อนไอ้สัส
เอ้ยมันจะเข้าด้านข้างหรอไหม
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันเอาเรื่องว่ะเฮ้ยเชี่ยมันโฉบมันโฉบ มันโฉบอยู่ข้างบนอย่าลงอย่าขึ้นไป
อ้าวมึงกูนึกว่ามึงให้เข้ามาสู้
อย่าขึ้นไปอย่าขึ้นไปอย่าขึ้นไป อย่าขึ้นไป อยู่ข้างล่างเพื่อนอยู่ข้างล่างวะ
อยู่ข้างใต้อยู่ข้างล่างตัวหนึ่ง
โอ๊ยโอ๊ยไอ้เชี่ยมันโฉบกูมันโฉบกูมันโฉบกูไอ้สัตว์ไอ้สัตว์เอาบอกไอ้เหี้ยเลือดแตกกูเลือดแตก
กูช่วยมึงอยู่ไอ้สัตว์
ไอ้เหี้ยเลือดแตก
ไอ้เหี้ยกูขอปรับเมาส์ก่อนไอ้สัตว์อยู่ไม่ได้
โอ้กูตายแน่เลยอะ
option กูอยู่ไหน
ถ้ากูออกไปตรงนั้นกูตายกู
setting option game
อยู่ช่วยยิงสักนัดสองนัดดีกว่า เฮ้ยมาแล้วไอ้เชี่ยตาย
โอ้มันกัดกูไอ้เหี้ย
สัตว์เอ้ยฉลามตัวนี้น่าจะล็อกเป้านะไอ้เหี้ยบู ชัวร์เลย
แบบหนึ่ง
ล็อกเป้าชัวร์
เมาส์กูปรับตรงไหน
โอเค สัตว์เหลืองคู่อยากอ่ะพวกมึงอยู่ไหนกัน อ๋อนี่นี่มา โอ้ยสตีฟบอกจะไปแล้วมันพูดกับกูเมื่อกี้
ใช่เหรอ
เออ
กูกลับไปเล่นก่อนเดี๋ยวค่อยกลับมากับปรับเมาส์ที่หลัง
สตีฟบอกกูไปแล้วนะอะไรอย่างงี้ เฮ้ยมาแล้วมาแล้วเพื่อนข้างหลัง
ดำก่อนเลยไอ้สัตว์
ข้างหลังข้างหลัง
ไหนวะ
นั่นไงนั่นไงนั่นไงนั่นไหนวะไอ้เหี้ยไปไหนวะ
โอ้ยส่งใครไปวะ ไอ้เหี้ยมึงเล่นกับผีเลยสัตว์
ไอ้เหี้ยมากูมองไม่เห็นเลย
เข้าห้องไหมเข้าห้อง ไหมเข้าห้องไหมเข้าห้อง
ไอ้เหี้ยเข้าห้องเข้าห้องกูไม่อยู่แล้วกูไม่อยู่
เฮ้ยมันอยู่ในห้อง
ไหนวะไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยมันอยู่ในห้อง
ไอ้สัตว์มองไม่เห็น
ไอ้สัตว์
เหี้ยไหนวะ ไอ้เหี้ยเข้ามุมนี้มานี่กูตายนะ
หากล่องพยาบาลก่อน
เฮ้ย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 
โอ้ยโอ้มันคว้ากูดังมับ
อย่านะเว้ย อย่านะเว้ย อย่านะเว้ย
มันจะกำแหงกับเราเกินไปแล้วนะ
สัตว์น้ำก็ขุ่นจังเลยเหี้ยไม่เปลี่ยนน้ำเลยคุย
ไอสัตว์ออกซิเจนมีให้กูไหมเนี่ย
เหี้ยเปลี่ยนน้ำบ้างนะเนี่ย
มันมาแล้ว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 
เฮ้ยตึงๆแล้วตึงๆไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยไอ้เหี้ย
ไอสัตว์เพื่อนกูเพื่อนกูนี่เพื่อนกู
โอ้โห กูโลจัดๆเลยอะเลือดกูแบบเอาตายห่าเลยไอ้สัตว์เลือดไหล
ได้ปืนยังอ่ะ อ๋อเหรอมีเรื่องไหลตายด้วยเหรอวะไอ้เหี้ย
เหี้ยเลือดไหลตายเฉย
มันเอา skill กัดเลือดมาแน่เลยเอ้ยกูแล้วล่ะรอบนี้เป็นกูเองไอ้มีดกูอ่ะสั่งทำมีดกูอ่ะสั่งทำ
เอาไอ้เชี่ยเอาแก้ว เพิ่งเกิดไง ไอ้เชี่ย
ไหนวะ ส่งออกไปข้างนอกเลยเหรอ
ไม่ อยู่ในน้ำนั่นแหละ ไอ้สัสกูเพิ่งเกิดไง
โอ้ยโอ้ยหัวใจหัวใจ
ไอ้เหี้ยหัวใจเต้นหัวใจเต้น หัวใจเต้นอีกแล้ว
ไหนมึงอยู่ไหนมึงอยู่ไหน อุ๊ยตายเลือด ลืมแมปประเดช
เชี่ยเกือบตายแล้วมันเกือบตายแล้ว
ตัวไหนบัว
ไม่โอ้ยเชี่ยหัวค้อนอ๋อโอ้โหกู ไอ้เชี่ยบูมันโจกูอ่ะไอ้เหี้ยหัวค้อนจะตายแล้วไง
โอเคได้ปืนยาวมาสู้ละ
สัตว์มึงทำอย่างนี้กูได้อย่างไร เฮ้ยมาแล้ว เจ็บมันเจ็บนะมันเจ็บนะมันเจ็บนะหัวค้อน
โอ๊ย ตายเลยกูไอ้สัตว์
ไอ้เหี้ยหัวค้อนมันเจ็บแล้วนะเว้ย
เออมันโลแล้วเมื่อกี้กูยิงซ้ำไปมันไม่ตาย
สัตว์เอ้ยมึงเล่นอะไรอยู่เนี่ย มีตัวตนไหมไอ้เหี้ยเอ้ยมันโฉบแล้ว
เฮ้ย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 
โฉบแล้ว
อยู่กับกูนี่ไงอยู่กับกูนี่ไง
สัตว์ไอ้สัตว์ไอ้สัตว์ ไอ้เหี้ยไม่เน้นแม่นกูเน้นลูกเยอะ
ไอ้เหี้ยมี shotgun ไหมเกมเนี้ย
ไอ้เหี้ยเอ้ย คนน่ากลัว
เข้ามาใส่ทีใกล้เหลือเกิน
ไหนวะอยู่ไหนวะ
อ้าวยิงตั้งนานศพ ไหนวะ
อะไรไอ้เหี้ยตึกตึกอีกแล้ว ตึกตึกอีกแล้ว
ไหนวะ ไหนวะ เห็นเรดาร์กระพริบแหละไอ้เหี้ยแต่กูไม่รู้แม่งอยู่ไหนเลย
สัตว์ตึกตึกอีกแล้ว
มีใครซ่อมเครื่องมาไหมเนี่ย
เห็นเลยนะ
มันรอเราออกไปข้างนอกเว้ย เราเหลือ6มันเหลือ13เลยนะ
เออสู้สี่บอกแม่งตายเยอะ กูก็ตายเยอะ
สิงได้ไหมบอกสิงได้ไหม
เอ้ยไอ้เชี่ยระเบิดตาย
โอ้ยโอ้โหโฉบโฉบ
เอ้ยไอ้เชี่ยไหนวะ
ออกไปแล้ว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 ออกไปทางสตีฟ
ตายแล้วตายแล้วตายตายตาย เอ้ยโฉบโฉบข้างบนไอ้เชี่ย โคตรน่ากลัว
อย่างน่ากลัว ไอ้เหี้ยทำไมฉลามตัวพวกนี้มันร้ายกาจจังวะ
เฮียโหดมาก เอ้ยเอาแล้วเอาแล้วช่วยเพื่อนหน่อยช่วยเพื่อนหน่อย
ไอ้สัตว์เพื่อนกูเพื่อนกูมันล่ากมาถึงข้างนอกเลยอ่ะตาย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 
ช่วยเพื่อนหน่อยไอ้สัตว์เอาบอก ไม่ครับไม่ครับ
ไอ้เหี้ย
ไม่ครับ
ไอ้เหี้ยโอ้ย
ไหนวะไหนวะ ตึกตึกตึกแล้ว ไอ้เชี่ยมันโฉบเพื่อน
มึงเอาบอกสัตว์เอาบอกมึงเอาบอกไอ้สัตว์ปืนกูอ่ะสั่งทำ
ไอ้เชี่ยเจ็บเจ็บ เจ็บดิ
เฮ้ยโลเลยว่ะกูไปหากล่องพยาบาลกันดีกว่า
สี่ตัวเองสี่ตัวเองอะ เดี๋ยวใจเย็น ไม่ค่อยเล่นไม่ค่อยเล่น
โอ้ first aid อยู่ไหน Where is my first aid kit โอ๊ยโอ้โหมันไม่ยอมให้ทำแผลจริงๆ
เอ้ยนั่นไงอยู่นั่นอยู่นั่นอยู่นั่น
เดี๋ยวซื้อ
ไอ้เชี่ยโดนโฉบแล้วใครวะ ใจเย็นใจเย็นค่อยๆค่อยๆเข้ามาก่อนเข้ามาก่อน เนี่ยไอ้เหี้ยเกมนี้กูไม่เก็บควยเลยยิงอย่างเดียว เฮ้ยไอ้สัตว์ไอ้สัตว์
ไหนวะไหนวะ
โอ้โห
มึงอย่าร้องอย่างนั้น
ไอ้เหี้ย
อ๋ออะแอะ
มันโฉบจากข้างบนน่ะโคตรเดือด นี่ ทีเอเขาบอ กว่า
History is mine
อันนี้เขาคนนี้อันนี้เฟี้ยวเขาบอกว่าอันนี้เฟี้ยว
ในเฟียพีเดีย
กดยังไงวะเนี่ยโอเค
ในวิชั่นกูนี่ไม่ได้เห็นเหี้ยอะไรขึ้นมาเลย
อย่าไอ้เชี่ย PDA ช่วยกูหน่อยดิ โอ้โหตายแล้วกู
อ๋อ อย่าบอกนะว่ากูคนสุดท้าย
เฮ้ยมันชนเครื่องมันชนเครื่อง
อ๋อ
แอะ เย็ดเค ฉลามแม่งเดือดสัตว์
เออปืนดอกมึงอะ ปืนดอกมึง
ไอ้ปืนดอกว่ะโอเคครับแมตช์แรกตามคาดแพ้ โอเค
เราสู้สาม
โอเคโอเคลูกสามก็ถือว่าโอเคเล่นดีแล้วล่ะกูยิงไป3ตัว assist ไป8โอเคฮะเกมนี้ก็สนุกสนุกเนาะโอเค
อย่าไปยอมสิวะ
โอเคครับมาเจอกันคลิปหน้าถ้าชอบกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับบ๊ายบายครับ